เวลา 18:28 น.วานนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีนายเสถียรเจริญเหรียญผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายบุญชัยกฤษชาญชัย อธิบดีผู้พิพากษาภาค 7 พลโทสุขสันต์หนองบัวล่างแม่ทัพภาคที่ 1 พลตรีประยุกต์อุ่นอบผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 15 พลตำรวจโทธนายุทธวุฒิจรัสธำรงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 พร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ และประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เวลา 18:50 น.เสด็จพระราชดำเนินถึงสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ทรงเปิดอาคารสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมแห่งใหม่ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานที่จะสืบสานรักษาและต่อยอด การดำเนินงานด้านการศึกษาสืบต่อ จากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปรับปรุงสถานีและพัฒนาต่อยอดการดำเนินงานของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ให้มีความทันสมัยเพื่อแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ โดยได้พัฒนาระบบการดำเนินงานรูปแบบใหม่และระบบการออกอากาศการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม New DLTV จากการปรับปรุงพัฒนาสถานีส่งผลให้นักเรียนในพื้นที่ขาดแคลนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจำนวน 33,872 แห่งเข้าถึงการศึกษาอย่างทั่วถึงเท่าเทียมช่วยการเรียนการสอนของครูในโรงเรียนขนาดเล็กได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และในการนี้ทอดพระเนตรห้องต่างๆภายในอาคารประกอบด้วยชั้นที่ 1 ห้องเรียนต้นทางใช้ทำการบันทึกเทปการเรียนการสอนออกอากาศห้องเรียนจำลองปลายทางเสมือนจริงห้องแสดงนิทรรศการผลสัมฤทธิ์การเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมที่ใช้ DLTV ชั้นที่ 2 ห้องควบคุมออกอากาศห้องออกอากาศอัตโนมัติ ชั้นที่ 3 ห้องบันทึกรายการฉากเสมือนจริงห้องบันทึกรายการฉากจริงและนิทรรศการประวัติความเป็นมาของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งตั้งขึ้นเมื่อปี 2538 ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงมีพระราชปณิธานในการจัดการศึกษาให้กับประชาชนอย่างทั่วถึงเท่าเทียมและมีคุณภาพเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาแก้ปัญหาการขาดแคลนครู ครูไม่ครบชั้นและครูสอนไม่ตรงสาขาวิชาเอกโดยเฉพาะโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล จึงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนประเดิมและพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์งานฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีเป็นเครื่องหมายของมูลนิธิเริ่มออกอากาศเป็นปฐมฤกษ์เมื่อ 5 ธันวาคม 2538 ถ่ายทอดสดการเรียนการสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนวังไกลกังวลในพระบรมราชูปถัมภ์อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตลอดจนการถ่ายทอดการศึกษาสายอาชีพ จากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมูลนิธิได้น้อมนำพระบรมราโชบายมาปฏิบัติพัฒนาด้านการศึกษาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยการปรับผังการออกอากาศ 15 ช่องสัญญาณตลอด 24 ชั่วโมงออกอากาศชั้นปฐมวัยที่ประสบปัญหาการขาดแคลนครูวิชาเอกถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมีโรงเรียนขยายโอกาสที่ต้องการการสนับสนุนและรายการความรู้ทั่วไปสำหรับประชาชนทุกกลุ่มช่วงวัยในห้วงนอกเวลาเรียนให้ครอบคลุมการเรียนรู้ตลอดชีวิตเปลี่ยนระบบออกอากาศจากระบบความคมชัดมาตรฐานเป็นระบบความคมชัดสูงและเปลี่ยนระบบการผลิตโดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อการออกอากาศที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นปรับปรุงอาคารสถานีห้องเรียนต้นทางและพัฒนาสื่อการเรียนการสอนเพื่อเพิ่มศักยภาพการเรียนรู้ให้นักเรียนห้องเรียนต้นทางและโรงเรียนปลายทางทั่วประเทศเปลี่ยนกระบวนการผลิตจากการถ่ายทอดสดเป็นการบันทึกเทปทำให้สามารถวางแผนการถ่ายทำล่วงหน้าและปรับปรุงรายการสอนให้มีความสมบูรณ์ก่อนนำขึ้นเว็บไซต์ให้ครูโรงเรียนปลายทางเตรียมการสอนล่วงหน้าสามารถดาวน์โหลดแผนการสอนใบงานสื่อต่างๆได้จากเว็บไซต์มูลนิธิ การเพิ่มช่องทางการออกอากาศให้สามารถรับชมได้ทั้งระบบทีวีดาวเทียมเว็บไซต์มูลนิธิแอปพลิเคชันและช่องทาง YouTube ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ต้องปิดสถานศึกษาทั่วประเทศ มูลนิธิได้ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติสนับสนุนการจัดการศึกษาทางไกลผ่านช่องทางออกอากาศของมูลนิธิและโทรทัศน์ระบบดิจิทัลทำให้โรงเรียนครูผู้ปกครองและประชาชนสามารถจัดการศึกษาให้กับนักเรียนและบุตรหลานได้เป็นอย่างดี และภายหลังเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานหัวหินอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยมีข้าราชการทหารตำรวจและราษฎรชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และพื้นที่ใกล้เคียงเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ ก่อนประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร เมื่อค่ำวานนี้เวลา 21:54 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายคีรีกาญจนพาสประธานกรรมการบริษัท BTS Group Holdings จำกัดมหาชนพร้อมคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายบัตรแรบบิทที่ระลึกชุดพิเศษเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย บัตร Rabbit เป็นระบบชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ที่มีระบบตัวร่วมในการเดินทางระหว่างรถไฟฟ้า BTS และระบบขนส่งสาธารณะอื่นๆ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนให้สามารถใช้บัตรโดยสารใบเดียวเดินทางได้ในทุกระบบขนส่งสาธารณะ รวมทั้งมีการพัฒนาให้ใช้ร่วมกับร้านค้าต่างๆได้ และเนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 บริษัท BTS Group Holdings จำกัดมหาชนได้จัดทำบัตร Rabbit ที่ระลึกพิเศษเฉลิมพระเกียรติเพื่อให้ประชาชนร่วมเฉลิมพระเกียรติและเก็บรักษาไว้เป็นที่ระลึก ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เชิญพระปฐมบรมราชโองการกับพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภาพตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 และภาพเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์ไปจัดทำบัตรแรบบิทที่ระลึกชุดพิเศษเฉลิมพระเกียรติดังกล่าว เพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดีกับน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย